เดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไปจ้ะปลา ปลาสังขวาดจ้า ของดีเมืองชัยนาทจ้า คือเฟื่องพาทำ
แม่ทำอะไรเหรอ
แกงปลานะวันนี้
แกงปลาลูก
แกงปลา
แกงปลาสังขวาด
มีปลาสังขวาด
เออ
ติด ไม่แล้วครับ นี่เราจะแกงปลาสังขวาด น้ำปลา ซอสฝาเหลือง โอ้ใครทำช้อนกูหักอย่างเนี้ย เฮ้ย โอ้ย เติมน้ำลงไป
อร่อยไปสามบ้านแปดบ้าน อืม
สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่จะทำอะไรคะ
แม่จะ แม่จะมาทอด
แกงปลา
แกงปลาลูก
แกงปลา
ให้น้องปูนกิน
น้องพูดกินไหม
กิน
ปลาสังขวาด ข้าวเหลือเนี่ยน้องปูนน่ะ เดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไปจ้ะปลา ปลาสังขวาดจ้า ของดีเมืองชัยนาทจ้า คือเฟื่องพาทำ
แม่ทำอะไรเหรอ
แกงปลานะวันนี้
แกงปลาลูก
แกงปลา
แกงปลาสังขวาด
มีปลาสังขวาด
เออ
ติด นี่จ้า ปลา ปลาสังขวาด น่ากินไหมจ้า ดี ถ้ามีกะทิเราก็จะใส่กะทิ แกงเผ็ดปลาสังขวาด เราจะใส่อันเนี้ยลงไปจ้ะ พริก พริกอ่อนแล้วก็กะเพรา แล้วก็ปิดฝารอสุกจ้า คุณผู้ชม ปลาสังขวาดเราก็สุกแล้ว เดือดปุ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 ดเลยจ้า ปิดไฟ ตักเสิร์ฟ เป็ดมันร้องทำไมจังเนี่ย แพงนะคุณผู้ชม ปลาสังขวาดเนี่ย แพงปลาสังขวาดปลาแดงนี่ แพง จ้าเสร็จแล้วเอาไปถ่ายรูปให้ยาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมากิน ตุ้งดองซีอิ๊ว เป็นเล็กที่หมดแล้ว
วันนี้เราอยู่กับเพจไหนคะ
เพจยายเฟื่องพากินพาชมและ พาทำ
วันนี้เราไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เนื่องจากคนทำไม่อยู่ค่ะ คนทำไปทำงาน นี่คือการกินกุ้งดองซีวิซีอิ๊ว กุ้งดองชีวิต <laughs> กุ้งดองซีอิ๊วครั้งแรกของพี่กระเต็นนะคะ
กินหลายรอบแล้วแต่ไม่เคยกินอย่างนี้
โอ้ยพี่กระเต็นสกปรกมากเลย พี่กระเต็นใช้มือได้ยังไง มันไม่ผ่าน มันไม่สุข มันเป็นเพื่อสุขภาพเลยนะคะ
ไม่ต้องปอกหางใช่ไหม
แล้วแต่ค่ะ
ช่างมัน <laughs> กินไงแล้วทีนี้
เข้าเข้า
<coughs>
กัดคำเดียวพอ เออ เป็นยังไงคะ อร่อยใช่ไหมคะ อ้าว นี่นั่นก็มาเป็นคนบ้าเลย อร่อยไหมคะ ถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะเป็นยังไงคะ
ไหนเราได้แล้วเหรอ
อร่อยไหมคะ
มาพูดสามรอบแล้ว
เหรอ สามรอบแล้วเหรอ เขานับเลยด้วย นับด้วยเหรอ อ่า เมื่อกี้เรากินกุ้งนะคะ ตอนนี้เราจะกินปลาหมึกดองซีอิ๊วนะคะ
ข้าว แข็งเหรอ
มันเย็น
เย็น ทำอะไรกันมาข้างบน
เป็นไงคะ ระหว่างสองเมนูนี้อันไหนอร่อยกว่ากันคะ โหวตให้กุ้งนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะให้คุณยายมาชิมเองนะคะ กุ้งกับปลาหมึกนะคะ